ถามว่าผมติดยึดกับอำนาจไหมไม่ใช่แต่ผมต้องการจะมาทำงานที่มันยังค้างอยู่ที่ทำไปแล้วเนี่ย มันยังไม่เสร็จอาจจะมาต่อให้เสร็จหรือหรือทำที่สิ่งดีๆใหม่ๆก็วันนี้ก็จะมาแจ้ง พี่น้องสื่อมวลชนว่า ผมจะลาออกจากผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับจะลาออกวันนี้ ให้จะลาเรากำลังเซ็นหนังสือส่งไปแล้วเดี๋ยวไปถึงต้นสังกัดคือกระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเป็นคน รับทราบคำสั่งแล้วก็อนุมัติให้ลาออกนะครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ ได้ร่วมกันมาขอบคุณข้าราชการกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประจำฝ่ายการเมือง ข้าราชการลูกจ้าง ชั่วคราวลูกจ้างประจำบุคลากรของกทมทั้งหมดเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ความ ร่วมมือกันเป็นอย่างดีเพื่อสังคมเพื่อพี่น้องประชาชนสิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ย พวกเขาก็คงจะต้องไปสานต่อกัน ก็อยากจะเรียน สื่อมวลชนว่า ผมก็คงจะต้องไปสมัครแข่งขันในการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถามว่าผมติดยึดกับอำนาจไหมไม่ใช่ แต่ผมต้องการจะมาทำงานที่มันยังค้างอยู่ที่ทำไปแล้วเนี่ย มันยังไม่เสร็จอาจจะมาต่อให้เสร็จหรือหรือทำที่สิ่งดีๆใหม่ๆจะเป็นอิสระแต่ว่าเราจะมีกลุ่มรักกรุงเทพนะครับไม่ใช่พรรคการเมืองนะเป็นกลุ่มคนที่ ห่วงใยบ้านเมืองรักกรุงเทพเขาเขาตั้งกลุ่มขึ้นมารักกรุงเทพแล้วก็ เขาก็มาบอกกับผมว่าเขาจะสนับสนุนผมก็เป็นเป็นเรื่องที่เราก็ขอบคุณคือผมผมก็คนที่เปิดตัวมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นดร.ชัชชาติซึ่ง ประกาศตัวเป็นอิสระดร.เอ ดร.เอก็พรรคประชาธิปัตย์ เสปุ่นพรรคไทยสร้างไทย แล้วก็ใครอ่ะ พรรคคุณวิโรจน์พรรคก้าวไกล แม้กระทั่งรองผู้ว่าสกลทีพวกนี้ พี่รจนาพี่รจนาอีกคนหนึ่ง พวกนี้เขาเป็นคนดีคนเก่งทั้งนั้นนะครับคนดีคนเก่ง ที่เขามาผมผมผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นตัวเลือกสำหรับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเนี่ย ผมไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ผมทำมา <coughs> หลายอย่างนะ ผมเนี่ยสามารถต่อได้เลยกรุงเทพต้องไปต่อนโยบายจะไปสู่การปฏิบัติผมเป็นนักปฏิบัติ ผมเป็นนักประสาน <coughs> การปฏิบัติจะไม่สำเร็จเลยถ้าทำคนเดียวมนุษย์เราทำคนเดียวไม่ได้เราต้องประสานกันหน่วยข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมคมนาคมก็ขนส่งอะไรก็แล้วแต่หรือว่าการไฟฟ้าการประปาสื่อสารกสทชต่างๆแล้วก็ผมเนี่ยกำลังคิดว่า ไม่ ไม่ได้คิดหรอกครับผมเนี่ย จะเปิดรับหนึ่งผมเป็นนักปฏิบัติสองผมเป็นนักประสานสามเปิดรับความคิดเห็นอันกว้างไกลของคนหนุ่มคนสาวคนไฟแรงแม้กระทั่งคนพิการบางส่วนเนี่ยครึ่งหนึ่งจะมาเป็นผู้บริหารของกรุงเทพมหานครกับผม